ใช่ค่ะเขาขยัน เขาขยันแล้วเขา ตั้งเป้าหมายแล้วเขาไปแล้วเขาทำสำเร็จนั่น คือแบบอย่างที่ดีว่าทุกอย่างมันยากมันไม่ง่ายหรอกในชีวิตเราอ่ะยิ่งมาทำ อย่างเนี้ยมันยิ่งยากจะมีกี่คนที่เขาจะมาสนับสนุนเราจริงๆ พวกเรานี่ก็ถือว่าโชคดีนะคะมาตามหากันเจอ มี ถึงจะน้อยเป็นกลุ่มที่น้อยแต่เป็นคนที่จริงใจต่อการสนับสนุนกันหนูนับถือทุกคนนะคะแล้วก็ซาบซึ้งใจมากด้วย ขอบพระคุณทุกคนนะคะทุกๆคนเลย ที่สนับสนุนและแนะนำผลักดันเราเราไม่อยากทำแต่ผลักดันทำเถอะทำเถอะเรารู้ว่าใหม่ๆเราทำเหมือนคลิปวันแรกๆหนูก็ไม่เป๊ะหนูไม่รู้ว่าจะไปยังไงมายังไง ทำไปทำมาเราก็จะเริ่มจับจุดได้ว่าเราต้องทำยังไง การไลฟ์ก็เหมือนกันหนูรู้ว่ามันไม่ง่ายแต่ว่า มันก็ ไม่ได้ยากซะทีเดียวแต่เราต้องเรียนรู้และปรับปรุงว่าถ้าอย่างเหมือนที่พัดลมนะถ้าเธอมาตั้งใกล้โทรศัพท์มันเป่าโทรศัพท์มันก็จะดังพรุ่งนี้ก็จะไม่ตั้งตรงนี้จะหาที่ใหม่ แล้วต้องกลับไปดูไลฟ์ตัวเองด้วยว่าทำไมมันถึงมีเสียงเพราะบางทีเราไม่ได้คิดไง คิดไม่ทันคิดไม่ออกบางที ยินดีที่ได้รู้จักค่ะทุกคนเลยค่ะพี่ซีเค ค่ะพี่นงรักเขาเป็นเด็กดีจริงๆเรื่องอัน setting อีหยังโทรศัพท์จังซี้ ไอ้ล้าง เขาเรียกอย่างเงี้ยล้าง cache ในโทรศัพท์จ้ะบางทีข่อยเฮ็ดบ่ได้แม่เอื้อยไอ้นงรักบางทีหนูทำไม่เป็นนะ หนูก็บอกพี่หมวยช่วยแม่หน่อยทำให้แม่หน่อยเขาก็เฮ็ดให้ ยังข้อมูลบางอย่าง มันถ่ายจากอีก ในโทรศัพท์ลงในอัน memory card บ่ได้หมวยเฮ็ดให้แม่เนี่ยเขาก็ไปหาวิธีเฮ็ดมาเขาก็เฮ็ดให้เขาก็สอนทำพร้อมนะ เขาไปเรียนรู้มาแล้วเขาทำได้แล้วเขามาสอนเราด้วยเนี่ยดีที่การมีทีมงานมีลูกก็เหมือนมีทีมงานที่ดี มีพี่ๆที่ช่วยสนับสนุนนี่ก็เป็นอีกทีมงานที่ดีอันหนึ่งจริงๆหนูซาบซึ้งใจนะคะเหมือนที่คุณมาจารย์พูดว่าเราซาบซึ้งใจนะที่มาเจอเธอที่นี่มันเป็นเกียรติมากเขาบอกที่เราได้มาเจอกันที่นี่เขาเป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนโยนนะ สาวศิลปะ ใช่ตื่นเต้นค่ะ มันตื่นเต้นค่ะคุณแนนซี่ อันนี้เด้อคุณซีเคอันนี้ พี่หมวยกด อันเขาเรียกอะไรนะที่ จะทำไฮไลท์อะค่ะกดตรงไหนกดจึ๊บ ป้าที่ดีบอกว่าให้ลองทำดูแล้วเอาไปลง short อันนี้ค่ะอันนี้ก็รอบที่3นะคะอันนี้เราทาสีเล็บสีเหลือง รอบที่3เพื่อนๆเห็นไหมชัดไหม อันนี้คือรอบที่3เดี๋ยวเราจะ top สำหรับสีนี้นะคะ สีเหลืองอันนี้สีของคุณ CK เราจะ top ค่ะ top เก็บก่อนเพื่อไม่ให้ฝุ่นเกาะแต่ถ้ามันไม่เสร็จพรุ่งนี้เรามาเริ่มกันต่อ ได้ไหมคะ หรือต้องทำใหม่
ได้แล้วมั้ง
ได้ใช่ไหม โอเค ท็อป น่าจะใช้ top กระจก หรือจะเอา top matte เอ้ย ซีเคจะเอา top matte หรือ top กระจก ถ้า matte ต้อง matte ทั้งหมด matte คือกำมะหยี่ ถ้ากระจกต้องกระจกทั้งหมด เอ้ย ซีเคจะเอา top หยัง เอา top อันไหนเอ้ย เอา top matte คือกำมะหยี่ มันเป็นกำมะหยี่ เหมือนข้อยให้เบิ่งเมื่อวานอะ ถ้า top กระจกสิเป็นแบบนี้ เงาๆ อยู่โดนๆ เงาๆ top matte มันสิเป็นเนื้อกำมะหยี่ คือผ้ากำมะหยี่เนี่ยเอ้ย จะเอาอันไหน ติ สิให้เก็บติ เก็บบ่ได้แล้ว มันต้อง top ก่อน เอาบอกให้หนู top ก่อน top นาทีเดียว เร็ว เอา top อันไหนก่อน พี่ซีเค มันต้อง top เอื้อย มันเก็บคาบ่ได้ ฝุ่นมันสิเกาะ มันสิเสีย อ่ะ เร็วๆ ตอบมา เจ้าของเล็บ top กระจกได้ คันจะบ่เลือก เออ ได้ ให้ข้อยเลือกเด้อ ไป top กระจกให้ มันเงาไง เพราะว่าไอ้งานเล็บถ้าเราคาไว้แล้วฝุ่นในแต่ละวันมันมาเกาะเล็บ ทาพรุ่งนี้เป็นตุ่ม มันจะเป็นคลื่น เป็นตุ่มๆ มันจะไม่เหมือนโครเชต์ ไม่เหมือนอะไรนะพี่ เสร็จต้อง top จบ คือจบ คือแห้ง อะไรก็ไม่ติด เดี๋ยวค่อยหาก่อนเอ้ย แป๊บนึง กดได้ ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ top กระจกเอื้อย